สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้มาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อทวดที่เป็นเหรียญเสมาเล็กๆนะฮะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเหรียญนี้ก็คือยังไม่ได้ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยเลยนะฮะ ยังเป็นแบบ เนี่ยนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ อ่าเดี๋ยวมาซูมดูกันนะครับ เนี่ยนะฮะ ทำเป็นเสมาเล็กๆนะฮะขนาดก็เดี๋ยววัดดูนะครับ เอาจากตรงนี้แล้วกันนะฮะ สองจุด เนี่ยนะประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับจากขอบมานะครับไม่ได้วัดที่หูนะฮะ ราวๆนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็เป็นเหรียญเสมานะครับ แสงถ่ายยากนิดนึงนะครับเพราะมันสะท้อนนะเดี๋ยวลอง ซูมดูนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ คมชัดลึกนะฮะเหรียญนี้ นี่นะครับ ก็เป็นหลวงพ่อทวดนั่งอยู่เต็มองค์นะครับ ด้านนี้ก็จะเขียนว่า หลวงพ่อทวดนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับหลวงพ่อทวดนะครับ ค่อนข้างสะท้อนออกเป็นดำๆนี่นะเหรียญไม่มีความดำหรอกนะฮะแต่ว่าแสงสะท้อนมันทำให้เป็นสีดำนะครับ อ่าส่วนด้านนี้ก็จะเขียนว่าเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เดี๋ยวลองดูทางนี้อาจจะชัดขึ้นนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวลองวางกับพื้นนะครับอ่าเนี่ยนะครับเพื่อน เห็นไหมฮะ นะฮะเดี๋ยวเอาปากกานะฮะ นะครับ ชัดนะฮะ ปั๊มได้ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปท่านอาจารย์ทิมนะครับ เนี่ยนะฮะ อ่านะฮะ เดี๋ยวมาซูมดูสักนิดนะครับ อ่า นี่นะครับเม็ดตาแบบกลมเล็กๆชัดมากเลยนะครับที่อยู่ด้านในที่ลึกที่สุดนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็ เนี่ยนะจะเขียนว่าพิคุพระครูนะวิสัยโสพลนะครับวงเล็บทิมนะครับแล้วก็มีพศที่ผมบอกไปนะครับ เนี่ยนะสองห้าสี่หนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะครับเพื่อนสองห้าสี่หนึ่งนะครับ ก็ยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับ สร้างมานะครับ อ่า ก็ไม่ทันท่านอาจารย์ทิมนะครับแต่ออกที่วัดช้างให้นะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของหลวงพ่อทวดทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับสองห้าสี่หนึ่งนะครับอาจารย์ทิมนะครับ ถ่ายค่อนข้างยากนิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูขอบเหรียญสักนิดนะครับเพื่อนๆอ่า ขอบเหรียญก็จะเป็นการตัดแบบ ไม่ขาดแบบไปเลยนะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ ก็เป็นรอยคลื่นต่างๆเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นนะครับเห็นไหมเป็นครึ่งๆอยู่เลยนะครับรอยหักของเหรียญนะฮะ หูเจาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับดูกันนะครับ เนี่ยนะคมๆตั้งๆนะครับ อ่า ก็เป็นเหรียญที่ คิดว่าน่าใช้เหรียญหนึ่งของวัดช้างให้นะครับ ผมวางกับพื้นนะครับ แสงมันค่อนข้างจะเวอร์โอเวอร์นะครับเพราะว่ามันเป็นสะท้อนนะฮะ จะดูยากนิดนึงนะครับต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับอาจจะปวดตานิดนึงนะครับอ่าเนี่ยนะฮะ เหรียญใหม่มากนะครับเพราะว่าเก็บไว้แต่แรกเลยนะฮะน่าจะได้มาตั้งแต่อยู่ยะลานะครับ ก็ไม่ได้เคยใช้นะครับติดอยู่ในบ้านมาแบบนี้เลยนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญเสมาเล็กๆนะฮะหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ